ยังมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเลี้ยงมานานหรือยัง
เจ้ากล่องใหญ่ เอาก็ขอพวกเราเลี้ยงเจ้ากล่องใหญ่ได้ไหมครับ
จะไม่ขาย
ไม่ไม่ อยู่กับน้องเจแปนไปนานๆนะน้องเจแปนจะดูแลเจ้ากล่องใหญ่เอง เจ้ากล่องใหญ่ทำไมต้องใจร้ายขนาดนี้กับพวกเราด้วย
เจไจ๋แปน Channel
พี่จ๋าหนูคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ค่ะทำไมคุณพ่อคุณแม่ต้องจากไปด้วย จะแปลพี่เจก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน ไม่เป็นไรนะน้องเจแปนพี่เจก็ยังอยู่ทั้งคน
เสียงอะไรคะพี่ไจ๋
เหมือนเป็นเสียงลูกหมานะ นั่นไง
น่ารักจังเลยค่ะพี่ไจ๋
ฮะลูกหมาใครอ่ะ โดนทิ้งเหรอ
โอ้น่ารักค่ะพี่ไจ๋เราเก็บไปเลี้ยงได้ไหม
แต่ว่าน้องเจแปนมันจะได้เหรอตอนนี้เรายังไม่มีบ้านอยู่เลยเราต้องไปอยู่กับบ้านของคุณน้า
แต่มันน่าสงสารนะคะพี่ไจ๋มันไม่มีพ่อมีแม่เหมือนพวกเราเลย
ไม่ได้หรอกน้องเจแปนเราเลี้ยงมันไม่ได้หรอกตัวเราก็ยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลย
มานั่นแหละ
โอ้ยหมามีค่ะทำไมหมามีต้องรับเด็กสองคนนี้มาเลี้ยงด้วยอ่ะหนูไม่อยากอยู่ด้วยเลย
โอ้ยนะ พ่อแม่มันตายอ่ะ ฉันเป็นญาติใกล้ชิดที่สุดอ่ะฉันก็ต้องรับเลี้ยงไว้อะสิ
คุณน้าเรียกพวกเรามามีอะไรเหรอครับ
นี่มาอยู่บ้านฉันน่ะก็ต้องช่วยทำงานทำการนะกวาดบ้านถูบ้านน่ะ แต่บ้านฉันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตแล้วก็พี่เจเจเนี่ยเขาไม่ชอบเสียงเด็ก รำคาญ มีมีบ้านอยู่ห้องอยู่ท้ายสวนน่ะ ไปอยู่ตรงนั้นแล้วกันนะ
แต่ว่าหนูไม่อยาก
ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะไปเก็บของตอนนี้เลยครับ
หิว
พี่ไจ๋ค่ะน้องเจแปนไม่อยากไปอยู่ท้ายสวน
น้องเจแปนยิ่งเราอยู่ห่างๆเราก็จะได้เลี้ยงลูกหมาตัวนั้นได้ไง
จริงด้วยไปเอาหมากัน เจ้าหมา เราจะอยู่ด้วยกันแล้วนะ
ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
รีบๆกินเขาซะ ไปล้างจานเร็วๆนี่เวลากินข้าวก็มากินที่เนี่ย แล้วก็กินเสร็จ ก็กลับไปที่ห้องตัวเองอย่าทำห้องรกนะ
ค่ะ ครับ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วครับ
กินอะไร ไม่รู้จักประหยัดไข่เหลือตั้งเยอะเด็กพวกนี้นี่ไม่รู้จักค่าของเงิน
เร็ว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 เดี๋ยวมันดูห้องโอเคโอเคเสร็จแล้วบอกนะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อาหารมาแล้วนะ กินเลยนะอาหารเนี่ยจะได้โตไวๆนะ
อืม อืม กินเยอะๆนะ
กินเยอะๆโตไวๆนะจ๊ะเจ้ากล่องใหญ่
ฮะฮะน้องเจแปนตั้งชื่อน้องหมาว่าอะไรนะ
เจ้ากล่องใหญ่ไงพี่ไจ๋
อืม
ก็เราเจอเจ้ากล่องใหญ่ในกล่องใบใหญ่ไงน้องเจแปนก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้ากล่องใหญ่ไงคะ
อืมอืมชื่อเท่ดีนะเนี่ยเจ้ากล่องใหญ่เจ้ากล่องใหญ่
อยู่กับน้องเจแปนไปนานๆนะน้องเจแปนจะดูแลเจ้ากล่องใหญ่เอง
อืม ใจด้วย ขอบคุณนะเจ้ากล่องใหญ่ที่ทำให้น้องเจแปนหายเศร้าจากการคิดถึงพ่อแม่ได้นะ
เจ้ากล่องใหญ่
น่ารัก
กินข้าวต่อไหม
โอ้ขอกินข้าวตอนนี้สิครับโอ้โหข้าวอร่อยมาก
คุณน้าครับเสร็จแล้วครับพวกเราไปล้างจานกันนะครับ
อืมไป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 ล้างให้สะอาดไป
เจแปนเร็วเร็วเจแปนเจแปนเร็ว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 เจแปนเร็วเจอแล้วหมูยอโอเคไปกันไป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 
อ่านี่นะกินเยอะๆนะเจ้ากล่องใหญ่จะได้โตไวๆสมชื่อนะ
แต่ตอนนี้พี่เจว่าพุงใหญ่สมชื่อและพุงใหญ่มากเลย
ตัวเล็กพุงใหญ่
อืมนี่ อืม ตอนนี้น้องเจแปนหายเศร้าเลยใช่ไหม
ค่ะพอมีเจ้ากล่องใหญ่อยู่น้องเจแปนก็หายเศร้าแล้วค่ะ
แกะมือ
ให้เจ้ากล่องใหญ่เลยเจ้ากล่องใหญ่นี่น่ารักจริงๆเลยนะเจ้ากล่องใหญ่ก็ไม่มีพ่อแม่เหมือนพวกเราเลยอืมเดี๋ยวเราจะดูแลกันแล้วกันนะ โอ้ยเขียงเข้าหู
ดอกไม้ที่ว่างงามยังสู้ความงามของฉันไม่ได้ <laughs> อะไร
มามิ มามิขาสองคนนั้นนะคะ
ว่า ไป ไป
เจ้ากล่องใหญ่อาหารเช้ามาแล้วจ้า เจ้ากล่องใหญ่มากินอาหารแหละ
หาตัวนี้อยู่เหรอฮะ
เจ้ากล่องใหญ่ คุณน้า
นี่ แอบมาเลี้ยงตั้งแต่เมื่อไหร่แค่ค่าข้าวค่าน้ำพวกเธอสองคนเนี่ยฉันก็จ่ายไม่หวาดไม่ไหวแล้วยังมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเลี้ยงมานานหรือยัง
เจ้ากล่องใหญ่ เอาก็ขอพวกเราเลี้ยงเจ้ากล่องใหญ่ได้ไหมครับ
มีขาจะให้เลี้ยงไม่ได้นะคะถ้ายอมให้เลี้ยงแบบเนี้ยแอบเลี้ยงด้วยนะเนี่ยเสียการปกครอง
ใช่ ฉันจะไม่ขาย
ไม่
ไม่ไม่นะ
ไม่
คุณ
ฉันขายเท่าไหร่ดีเนี่ย
แจกฟรีไปเถอะมีหมาแบบนี้ไม่มีใครเอาหรอก
อยู่กับน้องเจแปนไปนานๆนะน้องเจแปนจะดูแลเจ้ากล่องใหญ่เอง
เจ้ากล่องใหญ่ทำไมต้องใจร้ายขนาดนี้กับพวกเราด้วย
กินซะย่ากินเยอะจะได้โตไวมีเยอะแยะเลยไม่เปลืองด้วยเฮ้ยมามีค่ะเมื่อไหร่คนที่มารับหมาจะมา
เออเขาบอกเขามาใกล้มาแล้ว อ่ะ ฮัลโหลค่ะ ใช่จ้ะอยู่หน้าปากซอยเข้ามาไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวไปรับไปรับไปรับ นี่เจเจเฝ้าหมาไว้นะสองคนนั้นน่ะมันเหลี่ยมจัดด้วยหาข้ออ้างอะไรเยอะแยะอีก
อืม รับทราบค่ะ อืมเจเจคนนี้จะเฝ้ายามให้ใครแย่งหมาไปได้ หนึ่งสอง ช่วยด้วย
ทำไมเขาต้องเอากล่องใหญ่ของหนูไปด้วย
เจ้าเจ้ากล่องใหญ่ กล่องใหญ่เจ้ากล่องใหญ่ กล่องใหญ่กล่องใหญ่กล่องใหญ่จะไปไหนกล่องใหญ่เจ้ากล่องใหญ่จะไปไหน เจ้ากล่องใหญ่เจ้ากล่องใหญ่ เจ้ากล่องใหญ่เจ้ากล่องใหญ่ไปไหนกล่องใหญ่กล่องใหญ่พี่เจ พี่เจ พี่เจ พี่เจพี่เจไปเร็วคนนั้นให้โอเคโอเคแม่เรียกรถพยาบาลด้วยเจแม่ เจแม่เร็ว พี่เจพี่เจ
อะไรพวกเธอต้องการอะไรฮะ จะมาขวางฉันทำไมเนี่ยฮะ
เราไม่ให้เอากล่องใหญ่ของหนูไปขายค่ะกล่องใหญ่เป็นของเราครับคุณน้าไม่มีสิทธิ์ขายค่ะ
นี่แค่ฟุกช่วยลูกสาวฉันได้อะจะมาปีกกล้าขาแข็งเหรอ เดี๋ยวไล่จากบ้าน
ไม่ค่ะ
ไม่ครับ เฮ้ยรถ อะไรพี่เจมาขวางมีทำไม
มามีค่ะหนูไม่เห็นด้วยกับการที่จะเอากล่องใหญ่ไปขายนะคะหมาตัวเนี้ยมีบุญคุณกับหนู
เดี๋ยวนี้หนูแปรพักแล้วเหรอหมาตัวเนี้ยมันแค่วิ่งไปวิ่งมาไม่ได้ช่วยอะไรหนูหรอก
ไม่ค่ะยังไงมันก็มีบุญคุณกับหนูมามีนึกภาพสิถ้าไม่วิ่งไปตามน้องสองคนมาเนี่ยหนูจะเป็นยังไงป่านนี้คิดไปแล้วหนูจะโพสต์ลงโซเชียลแน่ถ้าหมีขายอ่ะแม่เลี้ยงใจร้าย
เดี๋ยวนี้แปรพักมีการจะเรียกร้องความนี่เอาไป
เจ้ากล่องใหญ่ น่ารักเจ้ากล่องใหญ่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะขอบคุณนะคะพี่เจเจ ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ
กินไข่ตด
กินหมาตด
เอาไป ช่วยด้วยหนีหมดเลย